สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้วยายไหมมาอีกแล้วมื้อนี้ มาพร้อมกับสมุนบัดดีแสนดีเนาะจ้าเนาะ มาตอนสวยๆสายๆเพิ่นว่า ไปสิพาไปกินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้กุ๊กก็สิตำบักถั่วสู่กินพี่น้องตำแบบบ้านๆใส่ปลาแดกแซ่บนัวแซ่บนัวโขกเข้าไปตำเข้าไป
ลำเอียงเอียง
ย้ายหม้องตำแล้วมันเดิง มันเดิงเด้อพี่น้องมันเดิง เป็นตาแซ่บบ่ภัตตาคารบ้านทุ่งมาเด้อกินข้าวสวยบ่แม่นกินข้าวเช้ากินข้าวสวยพี่น้องมา มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อตำบักถั่วปลาทูลูกชิ้นทอดข้าวเหนียว มามาจำเปะจำเปะคุยเอา กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินว่าซั่นเพิ่นว่าช่วงนี้แฮ่งโควิดระบาดอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีจั่งใดก็ต้องกินจั่งซั้นบ่กินก็ช่วยบ่ได้ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันก็ต้องจำเป็นต้องกินล่ะช่วงนี้ก็ต้องประหยัดต้องช่วยกันเซฟสุดๆงานการก็ผู้ลางคนก็ตกงานกันหลายผู้ใดที่มีงานเฮ็ดก็ขอให้ตั้งใจเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็ลำบากกันอยู่พี่น้องแต่กี้ก็นี่ล่ะเพิ่นอยู่พัทยาตอนนี้ก็พากันตกงานตกการก็ได้มาอยู่ทางพี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของคนอีสานเนาะจ้ะเนาะเวลามีกับข้าวกับน้ำมีเล็กมีน้อยผู้ใดมีน้อยมีหลายก็มาแบ่งมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะมาตุ้มมาโฮมกันตามธรรมเนียมตามประเพณีของคนอีสานบ้านเราเนาะจ้ะเนาะมามามาเด้อมากินนำกันเอาผู้นั้นบ่กินว่าซั่นผู้นั้นว่าอิ่มแล้วหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็พามาเบิ่งอีกละจ้ะมาเบิ่งช่างเพิ่นขุดหลุมขุดรูอันนี้เพิ่นก็ขุดหลุมเพื่อสิใส่สเตย์ยึดสเตย์ว่าซั่นเพิ่นว่าช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานตากแดดอีกละจ้ะพี่น้องร้อนร้อนอีหลีร้อนเป็นตาลิโตนลิโตนทั้งช่างลิโตนทั้งเจ้าของ อันนี้ก็เป็นต้น ต้นพะยูงว่าซั่นพี่น้อง ต้นพะยูง ห้ามตัดห้ามขายเพิ่นว่า มันก็กำลังสิใหญ่เนาะ ยายไหมก็สิเลี้ยงไว้นี่ล่ะ บ่ให้ตัดก็บ่ตัดดอกพี่น้อง ต้นพะยูง ต้นบักพอกก็อยู่ติดกัน แต่ว่าบ่แน่ยายไหมก็อาจสิต้องเอาต้นบักพอกออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน ถ้ามันใหญ่ขึ้นมามันสิเบียดกันแล้วกำแพงยายไหมสิหักเด้พี่น้อง ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่าต้นมันก็สิใหญ่ไปหน้า รากมันก็สิเจาะทะลุทะลวงไป เพิ่นว่า บ่แน่ยายไหมก็สิต้องเอาออก แต่ก็เสียดายอยู่เดะพี่น้อง ต้นพะยูงหายาก หายากยาก เพิ่นว่าต้นหนึ่งอะต้นขายกันเป็นแสนว่าซั้นพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักหว้า ลูกหว้าพี่น้อง ต้นลูกหว้า รู้จักบ่น้อลูกหว้า แซ่บ คนไทยก็บางคนก็น่า น่าจะเคยกินเนาะจ้ะเนาะ คนทางภาคกลาง ส่องเบิ่งช่างเพิ่นจักหน่อยก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายเนาะจ้ะเนาะ แดดร่มลมตก ยายไหมก็สิพาลูกน้องลูกสมุนยายไหม ออกมาเล่นน้ำจักหน่อย ลิโตนมันมันร้อน พาบัดดี้แสนดีมาโตนน้ำจักหน่อย พู้น บัดดี้มักหลาย มักหลาย แช่น้ำปาดปาดปูดปูดอยู่พู้น อันนั้นก็แพนด้า อันนั้นก็หมาเพิ่น เขาเจ้าเอามาเลี้ยงข้างบ้าน
บัดดี้
เอามาแล้วก็มาอยู่บ้านเราก็บ่เมือเลย พู้น พี่ พี่น้องเอ้ย สำบายใจเพิ่นละ สมุนยายไหม ย่างโด้ยโด้ย บัดดี้ แพนด้า แสนดี กับบักหมอก บักหมอกก็เป็นหมาเขาเจ้าจ้ะ บักหมอกนี่ นี่ก็บ่ยอมเมือบ้านคือกัน เพิ่นก็สิว่า โอ๊ย บ่เมือดอกเรือนบ่มีหมู่ มาอยู่นี่มีหมู่หลาย เพิ่นสิว่าตั่ว มอมแมม เดี๋ยวยายไหมสิไปก้อนขนให้เพิ่นอยู่ สี่ตัวเลยพี่น้อง น้องเพิ่นเลี้ยงไว้ พู้นแพนด้า โตนน้ำแล้วก็มาเกียก เกียกหญ้าให้มันแห้ง ความสุขของไอ้ลูกหมาตกน้ำว่าซั้น นี่ล่ะเพิ่นว่าลูกหมาตกน้ำ ชมบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ คลายเครียด เครียดหลาย เครียดกับโควิดหลายก็ปวดหัว
มาบ้านนี้เอิ้นกินข้าวก็เอิ้นยากยาก
บัดดี้
ไปกินข้าวเร็วๆบัดดี้เร็ว
บัดดี้ได้ยินปะเนี่ย
ไปแม่ แสนดี ไปกินข้าวไปลูกไป ไปกินข้าวไป
มันนึกอยู่ครับ
แพนด้า มีแต่หมาเขาเจ้านี่มาอยู่นี่ เลี้ยงเกียเอา ไล่เมือก็บ่เมือ เอิ้นแสนดีกินบ่กินบัดดี้จัดการ
ตอนนี้ไปกินข้าวไหม
นอนเซยอันนั้น กินข้าวก็ยากเนาะสู มันร้อนมันก็สิคือเฮานี่ล่ะ แต่เฮายังกินแต่น้ำ ร้อนหลายก็กินข้าวบ่แซ่บบ่นัวมันว่า
เริ่มแรกมันกินหมาดิ
แม่นอยู่ ยามมื้อแลงกินดีอยู่ หือ ถวายฮอดหม้องบัดนี้ กินเถอะแม่
กินข้าวเร็ว
จ่อยจัด เหยียดคิงนิ่ง
ไป
ยังแต่สิป้อน เดี๋ยวมันก็กินเองมันล่ะ
หาเงินกินข้าวยากยาก
<laughs>
หมาผู้อื่นนี่เว้ย
สวบเอาสวบเอาว่าติ
เออ ท่านได้เฮ็ดเขาวนี่
มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ยายไหมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอีก มีคำติชมอิหยังคอมเมนต์อิหยังก็แนะนำยายไหมมาเด้อจ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพ สวัสดีจ้า